ผู้ชายกับพ่อกับลูกผู้งามงามว่าซั่นให้น้องผู้อันร่างทรงนี่ไปเปิดหม่องใหม่ว่าเพิ่นขึ้นผุดขึ้นแต่ว่าบ่แม่นองค์ปู่อันศรีสุโธแต่ว่าเป็นองค์นาคราชองค์ดำองค์สีดำอันเพิ่นให้เลข
อ๋อ ขึ้นอยู่บ้านใดก่อ
อยู่บ้านคำชน
คำชนอยู่หม้องใดคุ้นๆชื่ออยู่
แม่น อันดงต้องคำชนบ่หนูก็บ่ฮู้น้องไปอยู่น้องร่างทรงไปอยู่ว่าคำชนอำเภอสว่างนี่ล่ะอำเภอนี่ล่ะ
อำเภอใด
เลาะอันทางบันดุงนี่
เพิ่นว่า
บ้านคำชน
เพิ่นนอนอยู่ข้างปูน่ะเพิ่นเห็น3 4แล้วสัตว์ แดงจึ้งครึ่ง
ใช่ จังเนาะ
แม่น
ขึ้นอยู่ไส
มันคือ
34
ไปนอนอยู่หันนี่
ฝันบ่
ว่าฝันเหรอครับค่ายครับข้า
ใช่ครับข้า
แล้วแต่เพิ่นใจโชคให้เนาะ ดอกไม้คันเอาดอกไม้เอาไว้นั่นละลูกแต่ว่าอันธูปเอามาปัก
ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็ได้มาที่ อันบ้านปู่อันนาคาธิบดี ลูกสาวปู่สุโธเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงได้มาอีกครั้งพาเดือนจะกล่าวมาเพราะว่า เมื่อคืนถือค่าเหล้า 75ต้องมั่นใจว่า เลขปู่นี่ต้องมาลาวก่อนมั้งซั่นใส่ละใบมือว่าน ใส่ใบมือว่านนี่
ไปหมู่บ้านนี่แม่นั่นนั่น
เอามาเบิ่งเด้อล่ะ
นั่นนั่นเพิ่นตั้งไว้นั่นเลยแม่เบิ่งเลยนั่นเพิ่นนั่นเพิ่นร่างทรงเพิ่นเขียนให้เลยหมู่บ้านนี่เพิ่นเขียนแล้วเขียนหลายๆเที่ยก็เขียน
อืม
โชคลาภลำๆเรื่อยๆเด้
เขียนนั่น เขียนเก้า
อ
แล้วก็เจ็ดแล้วก็ห้าห้ามันขีดไปจังหนึงผัดคือเป็นแปดน่ะนะแต่ว่าอันนั้นผู้ลางคนบัดว่าเพิ่นเขียนห้าแล้วล่ะเพิ่นนั่นขีดถูก
อืม อืม
ว่าเพิ่นขีดบ่แม่นว่าถูกแล้วบ่ว่าซั่นดอก
ข้อยก็ว่าต้องซื้อลาวก่อนเด้อคิดว่า
เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพิ่นเฮ็ดจังซี่เนาะ
ใช่ล่ะ
มีรถตกเตียง
นี่เจ๊แดงถือเลข ลาวนำเพิ่น ก็นำเพิ่นก็ว่าได้ค่ะเพราะว่าเจ๊แดงก็ว่าต้องซื้อลาว เนาะ ใส่หลายมันสิบ่เต็มบ่ ฮะมันสิใส่น้ำได้บ่ ไปเที่ยวน้ำมาใส่ ใส่สองถังก็สิคืออยู่ ค่ะ ซื้อน้ำไว้เพิ่นแช่ เอาไว้จั่งซี้เลยแม่นบ่
ครับอันนั้นมันเต็มแล้วแม่
ให้เพิ่นเทเอา
เต็มแล้ว
มื้ออื่นจั่งมาให้พอดีใส่น้ำนะ เอาน้ำมาใส่
แล้วก็น้ำแข็ง
ค่ะ แม่น ผู้ไปผู้มาสิได้กินน้ำ จักบาทล่ะ
90 บาท
90 บาท โชคมีโชคนำเพิ่นมื้อวานลาว
สวัสดีครับ
ให้กันเด้อปู่เด้อ ให้มีโชคอีกเลขใหญ่น่ะ สิพาเข้าไปเบิ่ง เดือนพาไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เดือน
โชคเนาะแม่เนาะ
มื้อวานแม่เอาโลนหัวแล้วก็อาบ
อีกแล้ว
อ๋อเรากี่โต๊ะอีกเลยนี่
เอาผ้ายัดไว้ให้เลานี่
เนี่ยคือยังอยู่ในรถก็
มีผู้เฒ่า
ดึงออกได้
แล้วลูกอีกเลยนี่แม่
<laughs> เอาไม้ไปล็อกไว้
ไปไปไป
ใช่ละ
แม่
ฮะ ใช่ละเลข นี่ค่ะท่านผู้ชมมื้อวานบ่ทันได้ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งนี่ ไปเบิ่งพาเดือนสกาวไปเบิ่งบ่อน้ำมาค่ะท่านผู้ชม คนมา
พี่น้องก็มา
มาแต่ไสค่ะนี่
โอ้ยมาแต่
5978
อยู่บ้านนี่ล่ะว่ากันไป
เพิ่นเขียนดูเลขสองมือ
เผาพี่น้องอยู่อุดรมันนี่ก็เลย
เขียนแล้วเขียนอีก
โค้งพาพี่น้องเพิ่นมา
บ่
เขียนใบใดก็มีแต่
เมืองเพิ่นอยากมาเมือง
พี่น้องมาแต่บ้านใดค่ะ
สอง มือเพิ่นขึ้น
นี่เด้นี่เด้เลข
เออนั่นแหละนั่นแม่
นี่เด้
นี่ละนี่
มันละใส่ละแม่
อันนั้นอัน 9กับ6มันเป็นเลขตัว
โอ้น้องหลวง
พอดีข้อยก็
เดียวกัน
ไม่ได้ใส่นี่
สิไปหนองหลวง
ที่จริงเพิ่นก็เขียน975นั่นล่ะให้ตัวนี้เลย บัดนี้อันเฮาสิปีนซื่อๆคนปีนแม่น
มันเลยดังเลยค่ะเดี๋ยวนี้ เลยดังเลย75เดี๋ยวนี้
นี่เดี๋ยวพี่น้องอยู่บ้าน
พี่น้องกัน
ดังหมด
เป็นจังนี้มาจังใดนี่คุณยาย
ไปแม่พากันเอาขวดไปให้ไป
เป็นมาจังใดขึ้นได้มา
นั่นแหละขวดได้เนาะ
ค่ะ
เบิ่งแล้วแม่นบ่
เลยได้มาเบิ่งติ
มาถ่ายให้เบิ่งใหม่ค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้พาเดือนสกาวไปเบิ่งน้ำ
ย้ายเพิ่นไปอันนี้ก่อนไปบ่อน้ำสัก
บ่อน้ำ ไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่
ปีว่าสั่นลูกกา
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งกัน เดี๋ยวจังไหว้เนาะปู่เนาะ เดี๋ยวเจ๊แดงไหว้ ค่ะ นี่ที่ปู่เพิ่นขึ้นมาสององค์ค่ะ อันองค์ที่สามเพิ่นมาตามสาย มีคนเอามาถวายให้อยู่นำกัน เนาะค่ะ มาจากทางไกลอยู่องค์นั้น ไปมาทำสายญาณของเพิ่นนี่แหละของศิษย์ปู่แต่กิ่งเพิ่นเห็นนี่สององค์นี่ เห็นอยู่ไส อยู่ตรงนี้ค่ะ มื้อวานเพิ่นก็ได้เว้าไปแล้วเจ๊แดงก็บ่ได้ฟังซึ่งมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะ เพิ่นสิมาซ่อมแซมอิหยังอยู่ตรงนี้หรือเฮ็ดอิหยัง หรือเพิ่นฝันก็บ่รู้ บิดมื้อวานเพชรพารวยเพิ่นถ่ายทำเจ๊แดงบ่ได้ถ่ายทำตรงนี้เนาะ ซึ่งเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงไหว้กัน กินแล้วบ่อาบแล้วบ่
มันจะมาเบิ่งเรื่อยๆเนาะ
อืม
อายุก็บาทนี่ก็ยังบ่เห็นเขาก็เห็นเพียงนี้
มันจะเห็นเที่ยนี่แหละเตี้ย
แต่ตอนที่แรกเห็นอยู่แต่ว่าบ่เห็นสางาม
โตบ่ได้เห็นสาน้ำที่แม่
เอาแน่นเอารถออกมา
ค่ะมันเป็นยังไงแม่ขึ้นมานี่ถึงน้ำเพิ่นบอกกันที่แล้ว
โอ้ยบ่ซื้อเลข
บ่ได้ซื้อเลข
ซื้อเลขต้องซื้อเลขอื่นแล้วซื้อเลขหลายเศร้า คนอยู่บ้าน
มาใช้ผ้ากันสิขึ้นบ้านใหม่เนาะอาจจะแล้วแล้วก็สิมาตามเนาะ
วันพระหน้าเด้อค่ะ วันที่17
วันที่17
เพิ่นสิมาเฮ็ดอีกส่งอีก เอ้าเลขออกแล้วเด้น่ะ17นี่เลขออกแล้วเด้
ต่องวดไง
ตรงงวด
ถ้ามันมีตัวเลขเด็ดๆให้เนาะ
แม่นแม่น
เนาะแม่
เดี๋ยวเฮาจังแวะมาก็ได้
จำได้เลย
เพิ่นวันศีลเพิ่นสิมาเฮ็ดหยัง
เฮ็ดแบบไหน
ทำพิธีว่าเอาก้านกล้วยมาคาบข้อน่ะนะแล้วการสวดแล้วก็ตัดแบบทำกลน่ะนะตัด
เรียนกล
ทำกล
ตัดก้านกล้วยแบบปนแบบเคสอันที่
คือถือว่าตัดกรรม
ที่ตัดกรรมที่เขาบอก
อืม
เอาอวยแล้วอวยมาตัดคนป่วยแล้วก็สวดโคชังโคแบบ
อืม
ให้คนป่วยฟื้น
ค่ะ
โทษ
เพราะว่า
ผู้ใดสิมาเป็นพ่อหมอแม่หมอบ่
อันกะหนูตัดแต่ว่าน้องผู้อันร่างทรงนั่นมาอัญเชิญปูขึ้นมาเป็นอันผู้อันนี้
อ๋อ
ผู้ว่าหั่นนะ
อันนี้เพิ่นเป็นนาคาธิบดี เป็นลูกสาวปู่
เลยให้หนูนี่เป็นผู้
เป็นลูกสาวปู่
แล้วก็ตัดให้พระเจ้า
ค่ะ
เพราะว่าเพราะหนูเฮ็ดแล้วเอื้อยหนูเป็นมะเร็งอันเพิ่นไข้แน่เพิ่นกินเขาได้
อ๋อ
มันบ่แม่นเรื่องผู้เชื่อก็เชื่อเนาะผู้บ่เชื่อก็คือบ่เชื่อไปนะ
แม่น
มันบ่แม่นแนวอันนี้
แม่นแม่น
เรื่องของผู้นี้นะ
เออ
อันนี้ก็
ใช้วิจารณญาณ
เขาจะบอกว่าใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แม่น แม่น
นะครับเนาะ
แม่นมันนั่นถ้าผู้ใดศรัทธาก็จังเกิดขึ้นของสิ่งมื้อนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แม่นแม่น
มันเป็นสิ่งอันที่เฮา
ไว้ศรัทธาแล้วหมู่บ้าน
แต่ว่าเน้นๆให้ตัวใดแม่เน้นๆที่แม่มักดิแม่
เพิ่น เพิ่นก็ให้975นั่นแหล้ว
ตัวเดียว
แม่น
ก็คือเน้นๆคือแม่ก็เน้น975แต่ว่า
เพิ่นก็เขียนบอก21น่ะหลายเที่ยอยู่2
ค่ะ หลายเทียอยู่แต่ว่าคือเน้นๆนี่คือสามตัว975
แม่นแต่ว่าก็สิโชคไผโชคมันแม่เนาะผู้ลางคนก็เฮ็ดบ่คือกัน
เนาะ
หมู่บ้านนี่เอาไปเสี่ยงมันลาวยังถือ
เนาะ
แม่น
แต่คิดว่าต้องออกลาวคักๆคิดว่า
ท่านผู้ชมฟังจากของคุณพ่อเจ้าของบ้านคุณแม่เจ้าของบ้านแล้วก็คือ975จากปากเพิ่นก็คือไปเรียนเอาเลยเนาะ
แม่น
กะโชคลาภให้มัน
มันก็มาหกประตูก็ได้เนาะแม่เนาะเฮาก็บอกบ่ถือ
แม่น ก็ถือว่าถูกคือเก่า
คนบอกอยู่นี่คนออกอยู่พุ่นเนาะสู้
แม่นค่ะ
มีไผมีมันบางคนก็ถ่ายรูปซื่อๆก็เห็นเป็นตัวเลข
ค่ะ
กะโชคไผโชคมันเพิ่นแล้วแต่ดวงวาสนาเพิ่น แต่หนูคักๆเพิ่นยังว่าลูกยังไม่สร้างบารมีนะลูกหนูบ่ถือเลขน้ำเพิ่นบางหันก็บ่ถือ
ค่ะ
แม่น
เอาวันนี้ละ
สร้างเป็นผู้สร้าง
ส
เป็นผู้สร้างบารมี
975เนาะ
แม่นเพิ่นก็เปิดอยู่เพิ่นว่าเปิดดวงให้ลูกอยู่เพิ่นว่า
นะ สามงวดที่แม่เข้าใจสามงวดบอก
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้จักงวด
แต่พ่อเพิ่นคือว่าใจสามงวด
อ๋อลองมึงไปเรื่อยๆ
พอเรานอนอยู่อั่นเราก็สิฝันเกี่ยวกับเพิ่นไปประจำเพิ่นมาทาง
ค่ะ
อืม
ขวาก็
ค่ะ
บ่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้จักงวดนะ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าแม่บ่ได้ฝันเกี่ยวกับเพิ่นมื้อคืนก็ว่าอยู่นี่ปู่ย่าเอ้ยอยากเห็นหน้าเด้มาเข้าความฝันแหน่ก็บ่ฝันเห็น
ค่ะ
อืม
ซื่อๆอยู่หั่นนะเพราะว่าอาจจะจิตสัมผัสบ่ฮอดกันเนาะแม่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นมาทางนี้บ่ได้
อืม แม่น
ค่ะ
สิมาซื้อทางนี้เนาะ
ค่ะท่านผู้ชมก็คือตัวเลขก็คือคุณแม่คนบอกเนาะ
เนาะ 975ตัวเน้นเนาะ
975ตัวเดียว จากปากเจ้าของบ้าน
ตัวนั้นก็ 21
นะ 21
21
21มันเป็นมือเพิ่นขึ้นเพิ่นเขียนเพิ่นเขียนให้
บ่อ๋อมื้อเพิ่นขึ้น เพิ่นก็เลยเขียนไว้ให้เนาะ
แม่นเพิ่นเขียน
วันที่ 21
ที่ว่าหลายตัวแท้เพิ่นคร่อบเนาะ
แม่น เพิ นก็เป็นร่างทรงเป็นผู้เขียนพร้อมว่า 21นั่น
อ๋ออ๋อ
ค่ะ
เขียนดูพร้อมอะนะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นให้จังซี่เพิ่นให้จังซี่ให้ตีเอา
อืม
ค่ะ
อืม
นี่มือเพิ่นขึ้นมาทรงมือแรกเพิ่นว่าพ่ออยากได้หมอลำกับหนังเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดมือ
ค่ะ
อืม
จังซี่เพิ่นเฮ็ดมื
อืม
ค่ะ
อจังซี่
ก็เลยตีเป็น 975
บัดนี้ก็เลยตีเป็นอันนี่หกนี่เก้าก็ได้นะเขาเจ้าว่า
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าปินลงก็เป็นเก้า
ค่ะ
อ๋อก็เลยได้
เนาะ อันหมูนั่นซื้อ 675อันที่
603
อ๋อ
แรกนั่นเพิ่นเฮ็ดจังซี่เพิ่นเฮ็ดจังซี่เพิ่
อ๋อ
เพิ่นน่ะซื้อ 675
นเฮ็ดจังซี่แม่นบ่ บัดนี้เพิ่นมาเขียนเมื่อวานนี่เพิ่นเขียนเป็นเลขเก้า
อืม อ๋อ
ก็เลยบอก
675กับ975 ค่ะ
แม่น
แต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็ซื้อ675แต่ว่าบัดนี้เพิ่นก็เลยมาให้เขียนให้เป็นเก้าก็เลยได้เป็น
แม่น
อ
แม่น
97
ืม
เฮาก็ตีบ่เป็นเนาะนี่เพิ่นเฮ็ดมือจัง
ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ซี่แล้วก็เฮ็ดจังซี่แล้วก็เฮ็ดจังซี่ตีเอา
ค่ะท่านผู้ชม
เอาท่านผู้ชม
เพิ่นว่านะ
เดี๋ยวเดือนสกาวกะที
675 กับ 975เด้อค่ะเด้อ
เดือนสกาวสิเขียนตัวเลขให้หน้าจอกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะไปก่อนเด้อค่ะเด้อมื้อหน้ามาใหม่
เดี๋ยวมาใหม่มาดูดอกบัดนี้
<laughs> ว่า ขอให้มีโชคมีลาภ
ค่ะมาทุกมือคนก็สิมาไล่ทุกมืออยู่บ่
มา <laughs> มาเบิ่งคน
เข้าประจำสำนักอยู่ดีโลด
เนาะ
นะคะ
บ้านใต้อำเภอสว่างแดนดินค่ะท่านผู้ชม
บ้านใต้
ซื้อน้ำแข็งให้สองถุง
ตำบล
ตำบลบ้านใต้นี่นะ
ตำบลบ้านใต้
ซื้อน้ำแข็งให้สองถุง
จ้าขอให้แม่โชคดีเด้อแม่เด้อ
ค่ะค่ะเอาใส่โชคดีมาอีก
โชคดีหลายๆโชคน้ำกัน
ตำบลบ้านใต้
เพิ่นว่า
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
อยากได้หนังอยากได้หมอลำอย่าออกผู้เดียวออกน้ำกันผู้ละเล็กละน้อยเพิ่นว่าที่ล่างทรงเพิ่นเว้ามื้อ
บ่ โอ้มีอยู่หนัง
หมอเพิ่นไว้ให้เฮาออกผู้เดียวมันต้องเป็นบารมีร่วม
อ๋อ
แม่น
เอาเจ๊แดงสิจ้างหนังกันถูก
ได้แต่ว่า
เอา
ผู้เดียวบ่ได้
FC สิจ้างหนังนำกับแม่
คนละ
เดี๋ยวกันถูก
20 30คนละ 100สิคือ
ถูก 975 675 มาจ้างหนังให้ปู่เนาะ
แม่น
แม่น
พอดอก 75เอาท่านผู้ชม
นะ 75 ที่เขากับเลข
จ้างหนังให้ปู่ผู้ละ20บาท 50 บาทก็ได้
เขาก็เลขเดือนสกาวนี่75เพราะว่าฟันว่าพระอาจารย์ไม่เขียนตัวเลขให้เขาเล่นมา
จ้างหนังไส
นะ นะคะนั่นล่ะ
จ้าง ผู้ละ5บาท10บาทก็ได้เนาะ
เพิ่นว่าเอาออกร่วมกันหลายๆคนเพิ่น
บ่
แม่น
ว่า
ปู่เพิ่นมักหนังเนาะตั้งแต่บ้านนั่นคำสีดาเพิ่นจ้างหนังแทบทุกมื้อ เนาะ
น้องผู้ร่างทรงนั่นฝันว่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่งว่าเอาหนังเด้อเพิ่นว่า
อืม
เอาหนังอันที่สายว่าคำชะโนดนั่นล่ะเอาหนังเรื่องอดีตคำชะโนด
อ๋อ อ๋อยังบ่บุนี่
บัดนี้
มีดอกมันมีอยู่
จังว่า
ผีจ้างหนังน่ะเนาะ
แม่นเพิ่น
มีอยู่
น่าจะยังอยู่
บัดนี้ผู้หนึ่งล่ะว่าเอาหมอลำเอาหมอลำอยู่ฝั่งทางนั้นบัดเพิ่นคล้ายๆว่าเอาหมอลำให้โลกมนุษย์
อืม อ๋อ
แล้วอันเอาหนังให้เมืองบังบด เพิ่นว่าเมืองบังบดอยากได้หนัง
อ๋อ อยากได้หนังเพิ่นมักเบิ่งหนัง
หมอลำมาครับไม่ใช่ว่านนี่เด้อหมอลำนั่นรถแห่เพิ่นนี่เด้
เอา <laughs>
พินนั่นเด้
หมอลำไอ้
เอา
หมอลำพิน
ไปละค่ะขอบคุณค่ะ
ไทยมนุษย์นะ
ค่ะ
เอา
จ้าจ้าจ้า
อ๋อขอบคุณหลายๆแม่
675กับ975เนาะค่ะไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า